ไฮไฮสวัสดีจ้า คนป่วยบอกว่าแม่น้องอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะคุณแม่จัดให้ค่ะ พามาทานร้านที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ นี่น้องซันเดย์สั่งหมี่ขาวไก่มานะทุกคนถ้วยใหญ่สำหรับคนโตเลยนะ น้องบอกว่าหนูกินหมดครับแม่ ก็ดูน้องกินไปเพลินๆเลยค่ะ แต่น้องจะไม่ทานเนื้อนะเออหมายถึงว่าเนื้อไก่อะน้องทานแต่เส้นนะคะกับน้ำนะ ลูกชายแม่ไม่สบายได้ลาโรงเรียนมาสองวันแล้วน้องบอกแม่หนูไม่หิวข้าวหนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวแม่ก็จัดให้เลยค่ะ น้องก็กินกินไปแม่ก็ถามว่าอร่อยไหมน้องจะปรุงแค่ใส่พริกนิดนึงกับน้ำตาลนิดนึงนะคะไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเนาะน้องจะกินรสชาติที่แบบกลางๆอะค่ะไม่ได้กินแบบนัวมากเหมือนคนโตเนาะอันนี้ของพี่เลี้ยงน้องซันเดย์มาม่าเนื้อวัวนะพี่เท่ค่ะมาม่าสองก้อนเด็กผู้ชายค่ะวัยกำลังกินกำลังนอนเนาะน่าทานไหมทุกคนเขาก็ให้เยอะพอสมควรนะคะของพี่เท่ประมาณห้าสิบบาทเนาะของน้องซันเดย์สี่สิบห้าบาทจ้าพี่เท่บอกแม่หมวยอย่าถ่ายเยอะนะผมอายแต่แม่หมวยก็แอบถ่ายอยู่ดีนะคะเดี๋ยวไปดูพี่เท่กินกันเขาก็จะเขินกล้องนิดนึงนะเขาบอกแม่หมวยอย่าถ่ายเยอะนะผมเขินอ่ะมาถ่ายน้องซันเดย์ต่อน้องเขากินแบบน่ารักมากเลยนะทุกคนฟันหน้าเขาก็เล่มใหญ่มากเลยก็กินเหมือนกระต่ายน้อยอะค่ะแม่ก็จะถามตลอดเลยอร่อยไหมอร่อยไหมแต่แม่ไม่ได้ทานกับเด็กๆนะแม่ลดความอ้วนอยู่นะแม่ไม่ไม่ไม่หิวเนาะแม่ทานข้าวเวลาเดียวนะก็คือก่อนเข้างานสองทุ่มนะแม่ก็จะทานกลับไปจะไปแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเยอะๆจ้ากินกับทอดปลาเนี่ยน้องบอกแม่กินไก่ออกให้หน่อยนะนะไม่ได้กินละกินเข้าไปเองละเรียบร้อยอันนี้มาป้อนแม่นะคะเนี่ยเนี่ยมาใส่ปากแม่เด็กอะไรผอมลงสองโลแล้วมั้งไม่สบายแป๊บเดียวคอยาวออกเป็นยีราฟเลยทุกคนมีใครเป็นเหมือนลูกบ้านนี้บ้างชอบทานเส้นมากไม่กินข้าวก็ได้แต่ต้องทานเส้นแม่งงนะทุกคนน้องกินหมดได้ยังไงถ้วยใหญ่มากแต่น้องก็ทานหมดนะคะมาทานก๋วยเตี๋ยวกับน้องซันเดย์จ้า
ไม่สบาย
เวลาเห็นลูกไม่สบายนะคะคนเป็นแม่ใจแทบขาดนะคะสงสารน้องปกติน้องจะทานเยอะนะคะอันนี้น้องเพิ่งกลับมาทานนะในช่วงที่ไม่สบายน้องไม่ทานเลยทุกคนแม่ก็ดีใจนะที่ลูกแม่เริ่มกินได้แล้วเห็นหนูไม่สบายไม่ดื้อไม่ซนแม่ก็ยิ่งหนักใจนะกลับมาดื้อเหมือนเดิมดีกว่ากินกันจะหมดแล้วแม่ก็จะพาไปแล้วน้องซันก็จะกินแต่เหลือแต่ไก่นะกินเส้นจนหมดนะน้องบอกว่าน้อง
หมดแล้วจ้า